ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกัน ช่วงเจ้าเจ้านะครับ ก็ วันนี้จะพาทุกคนเข้ามาอัปเดตดู แปลงกล้านาโยนของเรา ก่อนนะครับว่ามันเป็น ไปถึงไหนแล้วนะครับ แปลงกล้านาโยนของเรานะครับ เขียวแล้วนะครับ ตอนนี้ ต้นเข้านะครับ ต้นกล้าแทงทะลุสแลมขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เอาแปลงนี้ทำเห็นชัดนะครับ เขียวแล้วนะครับนี่ ก็ได้ประมาณ สองสาม เซนแล้วนะครับ คิดว่าแฮมประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ตรงนี้มันเป็นสแลนสีเขียวนะครับ เลยบ่ค่อยเห็นนะครับ คิดว่าแฮมสัก สี่ห้า วันนะครับ น่าจะได้ น่าจะได้โยนนะครับ อันนี้ อันนี้ทำหลังจากนั้นวันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ก็เขียวขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือ นกจอกนะครับ นกจอกเริ่มลก เริ่มถอน ต้นกล้าฮื้อนะครับ <laughs> มันเป็นศัตรูธรรมชาตินะครับ ก็พยายามที่จะ ไล่เอานะครับ นี่นะครับ อีกแห่งกี่วันนะครับ ประมาณห้าวันนะครับ ก็น่าจะ น่าจะพิจารณาว่า โยนได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ติดตามดูกันต่อไปครับผม